เมื่อวานนี้นายไม่ได้อยู่ตอนอ๋อใช่น่าจะไม่ได้อยู่ใช่ไหมตอนกลางคืนอ่ะ
ตอนไหนอะตอนไหน
เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ
มีอะไรอะ เออ
ก็สวัสดี
อ่า ฟังก่อนฟังก่อนเอาโอเคเดี๋ยวไปได้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
สวัสดีอะ กลางคืนอยากให้ติดไฟหน่อยได้ไหมอะมองไม่เห็นเลยอะ
โอ้จริง
เออ
ทางอะ
อะไม่เห็นเสาไม่
เมื่อคืนนี้เราทำให้มันสว่างมากขึ้นแล้วอะนะ
เอา ตัดเสา ตัด ไม่มันมืดอะตัดเสาไฟไอ้สีส้ม
ไป
อืม
ออกเอาสายไฟสว่างอันนี้ไม่ได้หรือไงอะ
ไหนนะพี่
ไม่ไหวมองไม่เห็นน่ะ
เออ
นี้
มันชนน่ะ
ตามทางอะเหรอ
ใช่มันชนมันชนมันชนจริง
ใช่อะใส่แสงตามทางหน่อยดิเหมือนสนามบินนี่เนี่ย
แสงตามทางเอาจริงๆแล้วมันคือต้องบอกอย่างนี้ว่าท่าเรือเรา ทางช่างไฟเขาให้แค่นี้อะ
มันชนอะมันมองไม่ยังชนอยู่เลยอะกลางคืน
โอ้โห แต่ไม่เห็นจริงๆนะครับตรงกลางอะ
ใช่เราก็เลยก็ขับดีๆแล้วกันอ่ะใช่
เออ
อ้าว
แต่ก่อน
เราต้องบอกงี้นะ
แต่ก่อนหน้านี้เห็นมันมีแสงตามไอ้จุดจุดจุดไอ้ยาวๆอยู่นะไอ้วนจุดยาวๆอะ
จุดตรงไหน จริงๆ มันก็มีอยู่แล้วนะตอนนี้นะ
ไม่มีไม่เห็นเลย
แสงตามจุดยาวๆคือยังไงอะ
เนี่ยไอ้แท่งนะเห็นไหมยาวๆตรงกลางถนนอะ
แสงที่เสาไง
มันจะมีไฟที่เสาอยู่ปลายเสาอะปกติอะ
มันก็มีอยู่นี่นา
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีคือ
อย่าง
แต่ก็
ถ้ากลางคืนคือมืดเลยอะ
นั้นเหรอ
ใช่
ไม่ฉัน
ใช่
ใช่
เห็นมันมีเอ๊ะ
มืดนะมืดมืดมืดนะ
ไม่มี
มันมีแค่ที่พื้นลูกเพ่แต่ว่าที่เสาอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
ใช่
เอาแค่แบบ ติดไว้ปลายเสาได้ไหม
เออปลายเสาก็ได้อะ
อันนี้ฉันตอบยากมากเลยนะเรื่องนี้เพราะว่า
ใช่ฉัน อ่าหรือไม่ก็
มันปิดเมนเทนเนนไปเมื่อคืนนี้เท่านั้นเองอ่ะถ้าจะอย่างนั้นก็ต้องปิดท่าเรืออีกทีหนึ่งเนี่ย
หรือ ไม่หรือไม่ก็แปะไว้ตรงนั้นเนี่ยตรงข้างล่างเสาก็ได้มันจะได้สังเกตเห็นเพราะว่ากลางคืนมันเสานี่มองไม่เห็นเลย
อืม
ใช่
เดี๋ยวเราไปคุยกับเมนเทนเนนดูนะ
ได้ได้
ใช่เลยแต่ในนี้ฉันให้บริษัทเขาไปหาไฟมาเพิ่มแล้วมันจะได้ดูปลอดภัยยิ่งขึ้นนะน่าจะสว่างจ้าเลย
โอ้ เยี่ยมเลย ว่าแต่เมื่อคืนมีอะไรเมื่อกี้ผมไม่ทันฟังนะ
ใช่ใช่
ก็เมื่อคืนปิดไง
เออใช่
เอ้า
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อคืนปิดท่าเรือไง
ดีแล้ว ดีแล้วไม่ได้มา
อ้าวเหรอ ใช่ไม่ได้ทำอะไรเลยเตะเตะเมื่อคืน
ใช่เลยปิดท่าเรือ นี่แหละทำให้มันดู safety มากยิ่งขึ้นอ่ะนะ
อืม
ไอเห็นหรือยังล่ะว่าคนขับรถช้ามากขึ้นอะแถวนี้อะ
ก็เร็วเหมือนเดิม
ไม่ปูดปราดอ่ะ
แต่ก็ชนอยู่ดี <chuckles> มันมืด
โอ้โห ไปปูดที่นู่นนะ
เอาก็ใครชนก็ใครขับรถปูดปราดแล้วชนก็ขึ้นสวรรค์ไงแล้ว
คนนี่ก็ โอ
โอ้้
<chuckles>
แค่นั้นเองเราเลือกเกรดอย่างดีเลยในการนำมาตั้งเพราะว่ามันเป็นรถบรรทุกอะนะมันก็คันใหญ่มันก็ต้องหาอะไรที่แข็งแข็งหน่อย
โอ้โห ฉันเชื่อ เชื่อเลยอะกลวยฉาบเสาไอ้ยฉาบปูนอะ
ถูกต้องสิเราต้องเลือกอันที่ดีที่สุดเพราะว่าถ้าเรามาใช้กับรถบรรทุกเนี่ยมันชนนิดเดียวมันก็ปลิวได้อย่างนั้นอะเราก็ต้องเลือกอันที่ดีดีแข็งแข็งหน่อย
เห็นกลวยโอ้โห ฉันแค่ เออ
แสดงว่าฝังราก
แค่ก็ลองดูเห็นเสาใหม่อะนะ
ฝังรากไปลึกมากอะ
ใช่เลยอ่ะ เป็นยังไงล่ะแปลว่าลองกันแล้วใช่ไหม
โอ้ยู่ไปเลยข้างหน้าฉัน
นั่นแหละก็อย่างที่บอกนะว่าถ้าถึงเขตท่าเรือเนี่ยไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามจริงๆควรจะขับดีๆ ถ้าขับช้าๆแล้วค่อยๆเอาก็จะปลอดภัย
ดีครับดีจะได้ไม่ต้องชน
อ๋อแล้วก็พูดให้ได้ฟังด้วย ว่าเดี๋ยวเร็วนี้บริษัทมันจะออกกฎมาเพิ่มแล้วนะรู้หรือยัง
อุ๊ย อะไรอะไรอะ
อะไรอ่ะ
จะออกค่าปรับในการที่คนที่ขับรถแล้วก็พังของเขาคืนอะ
อะไรอะ ฮะ
ฮะ
ยังไงนะ
ก็รถ
อ๋อหมายถึงทำรถพังเนี่ยเหรอ
ใช่เลยอ่ะช่วงหลังรถพังเยอะอะ
ชนนู่นชนนี่ อ๋อเข้าใจ
จะติดลบเงี้ยเหรอเงินจะได้น้อยลงงี้ปะ
อืม ไม่ติดลบอ่ะแต่เป็นค่าปรับจากหน่วยงานอ่ะ
เอาแล้วหน่วยงานจะรู้ได้ไงว่าผมขับไม่ดีอ่ะ
ก็หน่วยงานฉันไงตรวจสอบอ่ะ
โอ้จะมีหน่วยงานมาตรวจสอบตรงนี้อย่างนั้นเหรอ
ไม่นะมันมีระวางตามระวังทางอยู่แล้วน่ะ
โอ้โห
ระหว่างทางอยู่แล้วอุ้ย
ใช่เลยนะเห็นอ่านตามป้ายหรือเปล่านะมันจะมีเขียนอยู่หน่วยงานที่ตรวจสอบระหว่างทางหรือหน่วยงานอะไรอย่างเงี้ยนะ
อยู่ต อยู่ตลอดหรือเปล่า
ก็หวังว่าจะไม่เจอกันระหว่างทางแล้วกัน
ได้ จะขี่แบบว่าอ้อมเขาเลยแล้วกันถ้างั้นนะ
โอ้แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ปรับหรอกนะฉันก็แค่เตือนถ้ารถนายพังเยอะฉันก็แค่ยกกลับแค่นั้นเอง
อ๋อ โอเค
ใช่เพราะมันผิดตามเขาเรียกว่า safety ในการขับรถของรถบรรทุกอะนะ
อืม safety first นะ
อืม
ถูกต้องเลยมันไม่ปลอดภัยถ้ารถนายยางแตกประตูหลุดมันก็ขับไม่ได้แล้ว
ใช่แล้ว โอ้โอเคฉันต้องไปเช็คยางก่อนนะก่อนออกรถนะ
ใช่
นะทุกครั้งเลย
ใช่แต่แค่นี้พูดให้รู้ไว้เฉยๆนะเตรียมตัวไว้ด้วยเพราะว่าเห็นบริษัทเขาออกมาเนี่ยที่ฉันไปดูมามันตกประมาณ3,000
ฮ
ก็หวังว่า
ะฮะสาม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ3,000นี่คือ ค่าอะไรอ่ะ
ฉันยังไม่รู้ว่ามันคือ3,000อะไรแต่คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับรถพังอะแต่ไม่รู้รถพังยังไงนะเพราะเห็นมันมีสองประเภทอะ
โอ้
ก็ประเภทแรกก็คือ
อ่า
พังแค่บางส่วน
แค่บางส่วนเช่นประตูหลุด
ใช่เลยก็ประมาณนั้นแหละมั้งไม่รู้ว่ามันยังไม่ออกมาชัดเจนอ่ะอืมใช่เลยก็แต่ถ้ามันพังมากๆเนี่ยมันก็น่าจะตาปาไป5,000
อื ม
6,000
อะฮะ
ใช่เลย
5,000
ใช่ซึ่งฉันก็ยังไม่รู้ว่า
โอ้
มันคือเอกสารสมบูรณ์หรืออะไรยังไง
my god
โอ้
แต่ต้องรอดูก่อนเพราะว่าเขาแจ้งมาว่าทาง คนขับรถเนี่ยขับพังกันเยอะเกินจนไม่มีเงินจะซ่อมแล้วอ่ะ
อืม
จนจะเจ๊งแล้วอ่ะนะ
โอ้โหเข้าใจ
แสดงว่าอาเธอร์เขาขาดทุนสินะเนี่ยตอนนี้
อืม ใช่เลยอ่ะแต่จะมีกฎเขาเรียกว่าเป็นกฎของหน่วยงานชั้นเองที่จะออกประกาศออกมาน่ะ
อือฮึ
เรื่องเครื่องแต่งกายอะนะจริงๆมันก็มีของบริษัทแหละแต่แค่ว่า
อืม อืม
ของบริษัทเขาไม่ได้เข้มงวดอ่ะ อืมอันนี้หน่วยงานฉันจะเป็นคนประกาศออกมาเองนะก็คือเรื่องเครื่องแต่งกายผิดกฎระเบียบนะ
อืม
ใช่ ก็มีเช่นกัน อีกหลายกฎเลยที่จะมีเกี่ยวกับของบริษัทเองหรือเกี่ยวกับหน่วยงานของฉันที่เพิ่มเข้ามาที่ให้คนขับรถปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ขอบคุณครับ
อืม
ใช่เลยเราเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของคนขับเป็นหลักเลย
ซึ้งใจแบบสุดๆไป
ใช่
เพราะถ้าคุณบาดเจ็บ
เลย
พวกคุณก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลเสียหายเยอะแยะไปหมด
น่าจะเสียน้อยกว่าค่าปรับ
เออเราคิดว่า ราคาของเรามันสูงกว่าค่าปรับนะ
อ๋อมันทำให้พวกเราเรียกว่าตระหนักในการขับรถอย่างนี้ถูกไหมใช่
เพราะว่านายอย่าลืมนะว่ากฎหมายการขนส่งกับกฎหมาย state law ไม่เหมือนกันนะ
อืม
กฎหมาย state law คือกฎหมายจราจรปกติที่ law enforcement ใช้แต่กฎหมายขนส่งคือเป็นชนิดของพวกรถประเภทเขาเรียกว่าขนส่งอะ transportation อะเพราะด้วยขนาดรถที่มันมีคันใหญ่รถเกี่ยวกับ commerce หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
นี่เรียกว่าอะไรพรบซาดอทเหรอ
ไม่ใช่พรบซาดอทมันคือ กฎหมายการคุ้มครองเกี่ยวกับการขนส่ง
อ๋อโอเค
ใช่เลย
อืม
แต่จริงๆแล้วในบางอย่างมันก็จะอิงจากตามกฎหมายจราจรของตัว state law ปกติซึ่งอันนั้นเราก็จะส่งต่อให้ตำรวจอยู่ดี
อ๋อคือถ้าเกิดว่าฉันขับรถหวาดเสียวอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องเราก็จะ
ก็คือ
อื
ส่งต่อให้ตำรวจ
ส่งต่อจะ
ม
enforcement อ่ะใช่
อืมโอเค พอเข้าใจแล้ว
หรือฉันจะจับนายไว้ก็ได้นะ
เออจะใช้เรื่องอะไรอ่ะ
ถ้านายขับรถประมาทนะโดยการใช้รถบรรทุกแล้วขับประมาท
อ๋อโอ
ฉันก็จะเรียกรถของนายหยุด เสร็จแล้วฉันก็จะยกรถของนายกลับมา
โอ
โอ้โหประมาท
แล้วฉัน
โอ้โห
ฉันว่า
ก็จะส่งให้นายส่งคุกต่อไปหาทาง law enforcement เพราะตาม
โอ้
โอ
กฎหมาย
โห
การขับรถประมาทมีการติดคุกน่าจะ10
้
เดือนนะจำไม่ผิด
อื ม
ใช่เลยเกือบปีอ่ะ
ขับรถชนฝักเสาไฟเลี้ยวแล้วแบบเนี้ยโดนแน่ถูกไหม
โอ้โห
ก็อันนั้นก็นับว่าเป็นการทำลายทรัพย์สินของรัฐอ่ะอันนั้น 20 เดือน
อืม อื ม
โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
<gasps> โอเค
อืมใช่มันต้องไปเช็คตามกฎหมายอีกอะมันมีเยอะเลยหลายข้อเลย
โอ้
โอ้
ใช่ถึงได้บอกไงว่า ยิ่งขับรถ commerce เนี่ยยิ่งจะต้อง safety มากกว่ารถปกติเพราะด้วยคันที่มันใหญ่
อืม
เวลาการเบรกการเลี้ยวเนี่ยมันก็ต้องใช้วงที่กว้างหรือต้องตีระยะมาสักพักหนึ่งก่อนแล้วนะมันไม่ได้เหมือนรถคันเล็กที่ปรุดปราด
อืม อืม
โอเคเลยอะแต่
ใช่แหละ
รถแกจะวิ่งต่อวะฉันพักแล้วอะ
พอแล้วพอแล้วฉันก็พอแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
โอ้พักกันก็ดีนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ปลอดภัยถ้านายขับรถกันนานๆ
ใช่
อาจจะทำให้ราได้ซึ่ง ดีแล้วนะพักไว้ก่อนแล้วก็พอหายพักหายเหนื่อยก็ค่อยกลับมาทำงาน
ใช่ ใช่มันจะกลางคืนแล้วนะครับก็เลยไม่อยากขับกลางคืนเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ โอ้ใช่เลยยิ่งกลางคืนนี่ยิ่งอักเลยอันตราย
ใช่
ใช่นะก็หวังว่าจะเจอกัน
เพราะ
เออไม่ใช่สิหวังว่าจะไม่เจอกัน
ไม่เจอกันดีกว่านะใช่
ต้องไปเจอกันดีกว่านะ
ใช่เลย
ไม่เจอดีกว่านะ
ใช่แล้วอะ
เจ้าหน้าที่อะ
ใช่ใช่เลย ต้องบอกว่าหน่วยงานฉันมันไม่ได้โหดเหมือน law enforcement แต่
อืม
เราเน้นความปลอดภัยของคนขับเป็นหลัก
ขอบคุณในความเป็นห่วงนะครับ
ใช่เลยแต่ถ้า law enforcement เนี่ยจะเป็นประเภทที่เขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัย บนท้องถนน
อื ม
บนบกทางอากาศอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับแบบว่าเหตุอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยถูกต้องประมาณนั้น
คมนาคม อืม
อืม
ก็ได้แต่หน่วยงานของฉันเนี่ยจะเกี่ยวกับการพวก
อืม
เกี่ยวกับพวกการขนส่งทั้งหมดเลยนะทางอากาศทางน้ำทางบกท่าเรือทั้งทุกอย่างเลยซึ่งเราจะไม่ได้เน้นจับคนที่
อือฮึ
เขาจะยิงปืนก็จะอะไรเราไม่ได้เน้นจับตรงนั้น
เออ เออฉันถามหน่อยทางน้ำคือเรือนี่เราสามารถใช้ได้แบบเสรีเลยใช่ไหม
เออเสรีนี่หมายถึงว่าครับครับ
ขี่ไปไหนก็ได้
อ๋อใช่น่ะเสรีเลยทางน้ำเราเสรีน่ะ
อ๋อ โอเค
ยกเว้นว่านายจะเอาเรือไปปล้นอ่ะนะ
เอ้ยฉันทับที่ไหนนะ
ถ้านายเอาเรือไปปล้น โอ้มันมีโจรสลัดนะนายรู้ป่ะมันเคยมีโจรสลัดนะ
มีด้วยเหรอโอ้โห
ใช่เลยอ่ะ
โอ้โห
เมื่อตอนที่โพโทพีมันคนเยอะๆแล้วก็มีโจรสลัดมาปล้นแถวนี้
คือพวกแล้วก็โดดลงเรือแล้วก็ไปต่ออย่างนี้นะ
ใช่เลยอะเราก็ต้องปิดท่าเรือทั้งหมดปิดการ
โอ้โห
โอ้โหโจรสลัดปล้นที่นี่เลยเหรอ
ทะเลทั้งหมดเลย ใช่ ซึ่งถ้าเป็นเกี่ยวกับท่าการเรียกว่าท่าเรือในน้ำเนี่ยเราก็จะต้องส่ง US กับคอสการ์ดไปต่อ
อ่า
ใช่ให้เขาไปจัดการ ซึ่งพวก US Coast Guard ก็ยิงอย่างเดียว
อือฮึ
ใช่เลย
แล้วหน่วยงานคุณมีอำนาจที่จะควบคุม ควบคุมไอ้นี่หรือเปล่าอะ ความเรียบร้อยแบบว่ามีอาวุธอะไรอย่างเงี้ย
ควบคุมอะไร อ๋อมีนะมี
ถ้า ถ้าเกิดว่า
หน่วยงานเรามีหน่วยงานที่
เกิด
เป็นเขาเรียกว่าคือหน่วยงานเราจะไม่ได้พกปืนทุกคนเหมือน law enforcement แต่เราจะมีส่วนเฉพาะที่จะพกได้ซึ่งตรงนั้นมันก็จะเป็นส่วนเฉพาะจริงๆอะนะ
อือฮึ อือฮึอ๋อฉันนึกว่าไม่มีไงก็เลยแบบว่า
ใช่
บางทีห่วงเรื่องความปลอดภัยของ พนักงานทุกคนนะนะ
อ๋อดีเลยก็จริงๆแล้ว บางคนก็ โชคร้ายหน่อยก็ไปหาเรื่องผิดคนก็โดนยิงสวนเลย
โอ้โห
ใช่
โอเค รับทราบอ่ะ
ใช่เลยนี่มาบอกให้รู้ไว้ว่าระวังด้วยเพราะว่ามัน รถบรรทุกมันเดี๋ยวนี้มันคนขับกันเกลื่อนแล้วก็ขับกันไม่สนอะไรเลยอะนะ
ใช่
ใช่
แล้วมันจะชนกันเองไม่หมดอ่ะ
ใช่ขับไม่ระวัดระวังเลยพวกนั้นน่ะผมนี่ขับ ระวังตลอดเลยอะครับ
ดีแล้วดีแล้ว
อืม จริงผู้ฉันเนี่ยระวังทุกอย่าง
ไม่เคยชนใครเลยตั้งแต่ขับมา
เออ
ใช่เลยดีแล้ว
ชนอะ ใช่
อืม
นกสักตัวก็ไม่เคยเหยียบ
นี่ตั้งแต่มี barrier ตรงนั้นนี่ทุกคนก็ขับรถกันดีขึ้นนะที่ดูมา
ใช่ถ้าไม่ดีก็ชนอะสิ
ใช่เลยเห็นแบบขับกันดีช้ามากขึ้นก็รู้สึกดีใจนะ
ใช่ อืม
ใช่เพราะว่าฉันก็ คือจะบอกงี้ว่ามันมีคนที่ร้องเรียนมาในเอกสารเนี่ยมันตกแล้วประมาณ285ฉบับเลยอ่ะ
อืม โห
คือคนขับรถชนกันอ่ะตรงนี้เลยแล้วก็แบบว่าขับปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็
อืม
สมมุติว่านายขับมาถูกเลนใช่ไหมอะแล้วสมมติว่านายอีกคนนึงขับมาผิดเลนอ่ะแต่นายไปหาว่าไอ้คนเนี้ยขับผิดเลนแบบนั้นเลย
ใช่
ใช่แล้วคือทีนี้เขาก็ไม่รู้จะทำไงเขาก็ส่งร้องเรียนมาแล้วฉันก็
อืม
คือฉันก็หาวิธีแก้มาหลายรอบแล้วมันก็ไม่รู้จะยังไงแล้วนะ ในหน่วยงานของฉันน่ะนะใช่เลยอะคือฉันก็จะบอกคนที่มาร้องเรียนตลอดเลยว่า
แก้ไม่ได้
มันคือจะให้ท่าเรือเนี่ยมาเขาเรียกว่าทำให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันจะทำมากแค่ไหนหรือมันไม่ทำอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่กับท่าเรือมันอยู่
มันอยู่กับคนขับสินะ
กับบุคคลขับใช่เลยซึ่งถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยไปประชุมกันประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ ใช้เวลานานอยู่
อืม ผมว่านะ
แล้วเราก็ได้ผลสรุปออกมาว่าเป็นการแก้ที่ต้นลมก็คือแก้ที่คนขับก็คือปรับแม่งสูงๆไปเลย
อืม อืม อ๋อเขาจะได้นั่นแหละ
ให้เข็ดอ่ะ
เขาเรียกว่าให้เขาตระหนักรู้อะ
ใช่เลยนี่เช่นอย่างเงี้ยกระจกแตกเนี่ยสี่บาน
ให้เขาตระหนักรู้
กระจกแตกสี่บานนี่
ว่า ใช่
น่าจะตาปลาไป1,500 2,000
โอ้เขาจะได้มีความระวังมากขึ้นถ้าโดนค่าปรับหนัก
โอ้โห
ฉันก็ยังตอบไม่ได้นะเพราะว่ามัน
ๆก็ยังไม่ได้เริ่มอะนะ
ใช่เลย
ทำไมไม่มีการอบรมซะหน่อย
มันเป็นเกี่ยวกับของบริษัทอ่ะ
อ๋อมีจัดอบรมไหมครับแบบว่า
เออจริงๆแล้วเราก็เคยมีการอบรมอะนะแต่ทีนี้เนี่ย
อืม ใช่
มันไม่เป็นผลอ่ะ
อืมไม่ได้ช่วยใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่เลย
จริงๆแล้วการ ขับรถบรรทุกเนี่ยต้องมีใบอนุญาต
เออแบบใบ
เอาจริงๆแล้วฉันจะพูดอย่างนี้ว่าการจะขับรถบรรทุกโพโลพีได้เนี่ยจริงๆหรือขนส่งไม่ว่าจะอะไรก็ตามมันต้องมีการอบรมเพื่อได้รับใบ
ใช่นะ
license หรือถ้าเรียกง่ายๆนายเคยได้ยินไหม
เออ
CDL อ่ะ
ผมเคยได้ยิน อยู่
Commercial Driver License แต่ทีนี้เนี่ย
ใช่
เมื่อตามเมืองของเราแล้วเนี่ยมันเลยได้ CDL โดยอัตโนมัติไปเลยนะ
อืมโอ้ใช่
อืม
ใช่
เอ่อ
มันเลยก็ทำให้ฉันก็เลยยากอ่ะ
อือฮึ
ใช่แต่ฉันก็เคยเปิดอบรมแยกอะนะใครที่อยากสนใจอยากจะมาอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ย ฉันที่ฉันเห็นมาเนี่ยคนที่มาอบรมในราวตามแบบรายชื่อ10-20คนก็ พอมาเห็นทำงานจริงก็หืมฉันนึกว่ารถซูเปอร์คาร์
อ๋อ อบก็คืออบรมไปก็เท่านั้น
ใช่เลย
งั้นสู้เพิ่มค่าปรับดีกว่าสินะ
ก็เลย อ๋อจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นเกี่ยวกับบริษัทเขายื่นมาน่ะ
อืม
เพราะว่าด้วยรถของเขาก็ มีจำนวนไม่ได้เยอะแต่คนขับเนี่ยจำนวนแบบชิบหายเลยนะ
เยอะมาก
เพราะว่านายก็เห็นอยู่แค่น้ำมันเขายังไม่มีเวลาจะเติมแล้วอ่ะ
ใช่ อาบางที
เพราะว่าพอเขาส่งรถคืนเสร็จปุ๊บนายก็ไปเอารถคันใหม่กันแล้วเติมไม่ทันแล้วคนทำทีนี่ก็ไม่ใช่แค่สองสามคนทำทีกันเป็นร้อยเลยอะวันหนึ่งอ่ะมันก็เติมไม่ทันอ่ะแล้วยิ่งมีคนขับรถพังกลับมาอีกอ่ะอันนั้นสภาพสิว่าเขาจะทำยังไงกันนะเจ๊งกันอะไรทั้งนั้นอะ
น้ำเกือบหมดเลย ขาดทุนนะสิ
ใช่เลยถ้านายเป็นเจ้าของบริษัทอะนายเจ๊งเลย
ขับอย่างนี้ เจ๊งแน่ๆกำไรนิดหน่อยเองขนส่งอะ
อืม
ถูกต้อง
ค่าน้ำมันอีกค่าคนอีกโอ้ยต้องมาตั้งซ่อมรถอีกอะ
ใช่เลยแต่ถ้านายมาแบบช่วงเช้าๆที่แบบคนเริ่มไม่ค่อยทำแบบเขาเรียกว่าคนทำน้อยอ่ะแบบเหมือนเขาเรียกว่าบริษัทเพิ่งเปิดอย่างเงี้ยนายจะได้น้ำมันเต็มถังนะรู้เปล่า
ให้ตาย อ๋อเรียกว่าเต็มตลอดสินะ
ใช่ ใช่แต่ถ้านายเริ่มมาแบบว่า คนเริ่มทำเยอะแล้วหรืออะไรเงี้ยน้ำมันก็จะลดน้อยลงลดน้อยลงลดน้อยลงอ่ะ
อืมเริ่มรู้สึกได้
ใช่
เออว่าตอนเช้า
จริงจริงจริงอันนี้จริง
อันนี้คือฉันไม่ได้โมเมว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่มันเป็นจริงๆนะคือมันมีจริงๆ
จริงจริงจริง จริงจริง
ใช่ ถ้านายมาทำเช้าตอนที่คนน้อยแบบน้อยโคตรๆเงี้ย มันก็จะน้ำมันเต็มถังหรือน้ำมันเยอะเลย
กูคนหนึ่ง <chuckles> ที่ไม่ตื่นมาก่อนตอนนั้นยังไม่ตื่นครับ
อือหือ อืม
ใช่เลยแต่ฉันก็หวังว่าแถวนี้ก็คงจะไม่มีคนมาปล้นอะไรแล้วนะ
ไม่มีแล้ว น่าจะฉันขอตัวแล้วไม่น่าจะอยู่นี่แล้วเพลียเลย
ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ได้
แหมสว่างจริงๆตอนคืน
ขอกลับไปพักผ่อนก่อน
โชคดี
เจอกันครับคุณเจ้าหน้าที่ ขอเป็นวันที่ดี
เจอกันอ่ะโชคดีได้เลย
<coughs> ได้
ก็จะเป็นวันที่ดี
ครับผม
เออเช่นกันนะ
ทำไมเสียงตำรวจมันอยู่ใกล้ๆวะ เออมีอะไรหรือเปล่าครับ
โอเคเอารถชิดขวาเลยแล้วดับเครื่องยนต์
โอเค
เตรียมเอกสารให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าทำอะไรอย่าลงรถอยู่บนรถจนกว่าเราจะไปหา
ครับครับครับ ได้เลย โดนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้เราชิดอะไรวะ ออกมาจากอู่ก็ขวาหรือเปล่าไม่แน่ก็
ห้ามใช้อุปกรณ์สื่อสารทุกชนิดจนกว่าผมจะสั่งนะ
อ๋อทราบแล้ว ใช้โทรศัพท์ไม่ได้อีกเอา ก็จะส่งข้อความไปบอกหน่อยอาจจะถึงช้านิดนึง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ อันนี้เรื่องอะไรหรือเปล่า
ผมเจ้าที่ Deputy
ครับ
ใช่คืออย่างนี้ผมเจ้าที่ Deputy Sheriff กิมแบะด้านส่วนด้านขวาคุณคือ Deputy Sheriff William Rose
ครับสวัสดีครับ
คืออย่างนี้ผมอยากจะบอกให้คุณทราบว่าคุณไม่ใส่หมวกกันน็อกอย่างที่สองคือผมทำการเปิดเสียง
อ๋อ
ทำการเปิดไซเรนไล่คุณตั้งแต่อินโดเซนบริวารจนถึงคูเซเดอร์โรสตรงนี้คุณรู้ตัวใช่ไหมคุณทำอะไรผิด
อ๋อ คือผมเพิ่งรู้ตัวว่ามีรถตามก็คือโค้ง เนี่ยโค้งข้างหลังเนี่ยผมคิดว่าตอนแรกเสียงมันไซเรนมันไกลผมคิดว่าอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าที่โดนไล่ ใช่
คุณรู้หรือไม่คุณทำการฝ่า stop sign 1 ไปใน 5 stop อะ
อ๋อใช่เหรอครับ
ครับ
อ่ะไม่รู้เลยครับ
ที่จริงอาจจะ6ด้วยซ้ำ
โอ้
โอเคผมขอดูใบอนุญาตการขับขี่คุณแล้วก็ ID card คุณด้วย
ได้ครับ เออแล้วบัตรอันไหนวะ อันนี้ ID card
คุณโลกเหรอคุณ
แล้วก็อันนี้ license ครับ
แต่วัน โอเคนะเดี๋ยวรอตรงนี้สักครู่นะครับ
ได้ครับ ขนตัวไหมเนี่ย
จะไปไหนเนี่ย
เออ เออ นัดเพื่อนไว้ที่ร้านน่าจะ ใกล้ๆนี้มั้งอีกเท่าไหร่นะ300 เมตรนะครับใช่พอดีเพิ่งออกมาจากอพาร์ตเมนต์ตรงใกล้กับอู่เบนนี่นะผมเบิกรถตรงนั้นแล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ออกมาเลยใช่
มาเร็วนะเนี่ย
อ่ะ เร็วเหรอวะ
ไม่ได้ยินหรือว่าไม่เห็นจริงๆใช่ไหม
ไม่ผมเห็นไอ้ก็ที่จอดนี่ก็คือเห็นครับใช่แต่ก่อนหน้านี้คือไม่เห็นจริงๆครับเพราะว่าคุณรู้สึกว่าเสียงมันอยู่ห่างนึกไม่คิดว่าจะโดนไล่นะครับมันก็เลยไม่ได้หันหลังไปมองนะ
ใช่
ใช่
เพราะคุณมาเร็วไงมาเร็วเกิน
อ๋อ
ใช่
แต่พอโค้งโค้งเนี่ยผมก็เลยชัดเลยว่าเสียงมันใกล้ขึ้นก็เลยต้องจอดอ่ะใช่
ไม่มีกระจกหลังเหรอ
อ๋อไม่ ไม่เอาไม่มีนะครับคันนี้
ใช่ครับก็ต้องมองหลังบ่อยๆหน่อย
ได้ได้
นี่กำลังจะไปไหนนะไปร้าน300มันมีร้านอะไรตรงไหน
เอ เอตรงที่เหมือนเป็นอู่หรือเปล่าเนี่ยเออที่เป็นรูปไขควงนะครับ ใช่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 
อ๋อ
ไม่อยากจะบอกจุดที่จะไปหาพวกแก๊งเดี๋ยวมันรู้เยอะ
คุณอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เออผมอยู่อพาร์ตเมนต์ อะไรนะโอลิมปิกฟรีเวย์ใช่ใช่ใช่
อ๋อไอ้ตรงนั้นโอเค
ใช่ครับต้องออกมาจากอพาร์ตเมนต์เลยครับ
โอเคโลก
ครับ
จะได้ไงดีอันนี้เป็นขั้นที่สองคุณแล้วที่โดนดักเตือนแต่ผมจะปล่อยเป็นครั้งที่สองแล้วกันนะ
อุ้ย โอ้ขอบคุณครับคุณเจ้าหน้าที่
ผมแนะนำว่าให้คุณใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
อ๋อ ผมต้องลงอะถ้าจะใส่อะ
อ้าวแต่ทำไมไม่ใส่ตั้งแต่แรกแล้ว
ผมลืม พอดีว่าเพื่อนมันบอกว่ารีบมา
โอเคเอางี้ เดี๋ยวลองผมทำการปิดสัญญาณไซเรนแล้วก็ไปได้เลยแล้วนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกเลยก็ได้
ได้ครับ ผมต้องลงจากรถนะ
ครับถ้าเป็นงั้น คุณ free to go แล้วตอนนี้
เออ เออโอเคครับผมมากครับเชียร์มันไม่ได้อยู่ในชุดนี้ <laughs> ชุดนี้ไม่มีหมวกเวนเอ้ย โอ้ยแล้ว มัน stop sign เหรอวะเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ว่าก็รีบมาก่อนอ่ะ โอ้สวัสดีครับ ช้าหน่อยโดนเจ้าหน้าที่เรียกตัว
นู่นน่ะจอดตรงนู่น
จอดได้ตรงไหนไหมอ่ะได้
นู่นน่ะคันนู่นทางนู่น
สวัสดีโรก
สวัสดีครับ
เนี่ยมาแล้ว
โอ้จอดนี่เลยโลก
โอเค ช้าหน่อยโดนเจ้าหน้าที่เรียกเรื่องหมวกกันน็อกอ่ะ
อย่างเงี้ยฉันจำได้แล้วอ่ะเขาเรียกว่า lowrider
Road rider หรือ low rider นะ
lowrider
Road rider road ที่แปลว่าถนนใช่ไหม
low low
low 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 ใช่ใช่ low
low rider
low ที่แปลว่า
อ๋อ
lowrider โอเค แล้วก็อันนี้ไดน่าแล้วก็ของฉันอะไรนะ ของฉันอะไร เอมอน
เพราะลูกพี่บูโน่ให้ฉันมา
โอ้สวัสดีรอย
ของแกนี่เรียกฮาร์เลย์หรือ chopper วะ
รถกันอยู่
อ๋อยี่ห้อรถกันอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ค่อย
เรา
อยากรู้อะไรวะ
เฮ้ยลุงรถฉันมันอะไรอะ chopper ใช่ปะ
มันเป็น chopper
อะไร
เขาเรียกรุ่นอะไรอะลูกพี่
chopper
ไหน
มันคือ chopper
ของผม
จริงๆเราใช้คำจำกัดความมันว่า chopper นะ
โอ้รับทราบครับ
เพราะว่ามันไอ้นี่จริงๆอะ chopper มันต้องเป็นแบบเป็นคันนี้ไหนวะ นี่ต้องเป็นแบบคันนี้ จริงๆนะคือ chopper หน้ามันจะยาวเห็นไหม
โอ้ครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆมันก็เรียกว่า chopper cruiser ได้หมดมันจะให้เรียกง่ายๆก็เรียกว่า chopper อะไรที่ เป็นแบบนี้ก็เรียกว่า chopper ไปเลย
ง่ายมันไม่มีมันเป็นแค่เขาเรียกว่ารถที่ประกอบขึ้นในเมืองนี้
รถสร้างอ่ะ
ใช่
ร
ถสร้างนะเขาเรียกว่า custom อ่ะอีกแบบนึงเขาเรียกกัน custom
นี่แหละ
มันเป็นรถที่
ขึ้นมา
อย่างเงี้ย custom old school ถ้าสมมติว่าเรียกจำกัดความมันก็เป็น old school
เป็นโรงเรียนเก่าเหรอวะ
ไม่ต้องยุ่งไปถ้าไอเวน กล้องโพลารอยหายด้วยแต่ทิ่มมาด้วยแต่ตอนเนี้ย
30,000เองเอาสิ
เอาง่ายๆมันคือ chopper ถ้าเวลาลูกค้ามา
ไปจำแนกก็เรียกง่ายๆรถสปอร์ต chopper รถสปอร์ตก็พวกอะไรนะ
มันไม่ได้มีชื่อแบบว่า
รู้จักเขาเรียกอะไร
ดังทั่วโลกแบบนั้นนะ
สปอร์ต
มันเป็นชื่อ
นินจาพวกอะไรพวกนั้นก็เรียกอะไรแบบนั้นก็ได้
จะมี super sport touring sport ต่าง
จำชื่อไม่ได้
ไม่รู้จักเขาก็จะเรียกทั้งหมดที่ว่า chopper
ใช่
หรืออย่างหนึ่งเขาเรียกกันอีกฝั่ง
แต่คนใหม่ๆมาไม่ค่อยรู้จักนะรู้จัก
เรียกรถบิ๊กไบค์
รู้จักประมาณครึ่งหนึ่ง
ก็ถ้า
เรียกรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ได้นะมันแลดูมอเตอร์ไซค์ไปหน่อยให้เรียกรถบิ๊กไบค์
มอเตอร์ไซค์ก็ต้อง ถ้ามอเตอร์ไซค์น่าจะประมาณ110 ซีซีไม่ก็125
นี่ก็มอเตอร์ไซค์
แต่ไอ้พวกรุ่นพวกนั้นก็พอรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮาร์เลย์รุ่นไหนบ้างอะไรบ้าง
พอทราบครับ
โอเคแล้วกันบูโน่บอกเลย
มอเตอร์ไซค์ชุบแป้งทอด
อะไรวะ
ปืนมายิงมันไอเวนนี่
มีปืนอยู่พอดีเลย
เอ๊ะแต่ว่าตรงนี้มันไว้แยกส่วนรถไม่ใช่เหรอผมเคยมาครั้งหนึ่ง
ใช่แยกส่วนรถไงก็เป็นอู่ได้
ถ้าเจ้าหน้าที่เขามาเราจะทำยังไง
อ้าวโหฉันมีแผนสองอยู่
โอเคผมจะตามน้ำไปได้
เออแกไปเรียนรู้กับเขาสิแกไม่ค่อยรู้อ่ะมันฮาร์เลย์มันมีอะไรบ้างเราไปเรียนรู้กับเขาเลย
กับอยู่กับ chopper ดีกว่า
รู้แค่ว่ามันพวกอย่างนี้อ่ะเป็นแบบรถแนวรถคิงอ่ะรู้แค่นี้ไม่รู้เรื่อง
และเรื่องรถนี่คือไม่รู้อะไรเลยนะ
อ๋อ
แนวสไตล์ของรถพวกนี้
เรื่องรถเรื่องฟุตบอลนี่แบบไม่ผมไม่รู้เรื่องเลย
พูดว่าอะไรนะ
ชิคาโน่
เอ้ยแกไม่ใส่อารมณ์ในการพูดพูดอีกที
เรื่องรถนี่รู้มอไซค์นี่คือเวฟถ้าเวฟยามาฮ่านี่รู้จัก
แต่พูดแบบสิ
อันนี้คือไม่ใช่ทางเลย
ลูกพี่บอกก่อนแล้วคันนี้กับคันนี้ต่างกันยังไง
มันก็คือรถ
จะได้
เหมือนกัน
จะได้หาจุดแตกต่างกันเลย
เอาแล้วไง
สี
ยากแล้ว
เยี่ยมไปเลยเมื่อกี้ใครตอบคนแรกเอาปืนไปต่อกระบาลตัวเอง
มันคนละรุ่นกัน Softail มันเล็กกว่า
พี่แกตอบว่าอะไรนะ
ผมว่าเครื่องเล็กกว่าเครื่องเล็กกว่า
ผมเกือบจะตอบว่าป้ายทะเบียนแล้ว
เครื่องกับทรงมันเล็กกว่าเขาเรียกว่าโครงอ่ะ
เครื่องจริงหรือเปล่าดูดี
ๆมันเป็นกระเป๋าไม่ใช่เหรอข้างหลังอ่ะ
กระเป๋ามาใส่ได้อ่ะกระเป๋ามาใส่ได้รถอะไรก็ใส่ก็ได้กระเป๋าอะแฮนด์ก็ใส่ได้แฮนด์ก็เปลี่ยนได้แต่ว่าต่างกันแค่เครื่องกับโครงอ่ะ
จริงแล้วมันต่างกันตรงนี้เห็นไหมมันมีผ้า
อ๋อ
ไม่ใช่
แตกต่างกันเลย
อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันนะ
อันนี้ไม่
จริงใส่ไม่ได้แค่อย่ามาเถียงรถฉันไอเวน
ผมว่าลายอ่ะเห็นแล้ว
โอเคพูดถึงรถในเมืองแค่ในเมืองใช่ไหม
ในเมืองสิ
นายดูเครื่องสินาย
แกจะไปพูดข้างนอกทำไม
อ่ะนายมายืนนายมายืนตรงเนี้ยนายมายืนตรงเนี้ย มันยืนตรงที่ฉันยืนอ่ะน่าจะเห็นเลยว่าเครื่องมันต่างกันเห็นปะฝั่งขวามันจะเลี้ยวกว่าฝั่งซ้ายมันจะอ้วนๆกว่าเลย
ใช่ใช่ใช่
ซีซีเหรอลูกสูบ
ซีใช่ซีซีด้วยซีซีด้วยมันใหญ่ที่เครื่องอ่ะใช่
แล้วเป็นผู้ชายที่ไม่ถนัดเรื่องเรื่องแบบนี้ผมไม่ค่อยรู้เรื่องคุยไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ผมคุยไม่ได้
50 104 107 114
ไม่รู้เรื่องแบบนี้ไม่รู้จริง
เราจำกัดแฮนด์กับไอกระเป๋าไม่ได้เดี๋ยวสิแฮนด์ก็เปลี่ยนได้นายไม่รู้หรอ
อินเดียนอะ
รถที่แบบว่าขายโรตีใช่ไหมที่จะบีบแต่ปีนปีนปีนแล้วก็
รถอินเดียไม่ใช่
เวฟ
มันเป็นรถอินเดียน
ขายโรตีหรือเปล่านะ
อินเดียนไม่ใช่อินเดีย
ไม่ใช่รถอินเดียอะไรอินเดีย
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
รอยัลหรือรถอินเดีย
ไม่มันจะมีรอยัลเอนฟิล
รอยัลเอนฟิลบา
ก็มีไม่ใช่ได้ไงวะ
มีรถอินเดียอยู่ตอนนั้นตอนฉันหัดขายโรตีใหม่ๆตอนหลังๆตีแป้งไก่ฟูฉันเลยเลิก
ได้ทำพ่วงข้างไหม
ฉันไม่ทำฉันไม่ยุ่งกับแกฉันไปดีกว่า
คันเนี้ยคันเดียวกับคันนู้นอ่ะรถคิงอ่ะ
เอานิ้วมาชี้รถฉันเลย
ไม่โดนลูกพี่ไม่โดน
เป็นไงบ้างวะแก
ก็โอเค
วันนี้เราจะมา
อันนี้เขาทำอะไร
ตอนนี้เราเปิดอู่เถื่อนอะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
อ๋อ
เช็ดรถอะ
โอเคแต่จุดนี้มันเขาจะไม่ว่าอะไรเราเหรอเจ้าหน้าที่อ่ะ
อ๋อว่าสิโว้ยคำว่าอู่เถื่อนอะ
ก็ใช่ไงฉันเคยโดนอยู่ตรงเนี้ย
มาก็ล่อมาเลยอ่ะ
อ๋อล่อมันได้เลยใช่ไหม
แต่ต้องเจรจาก่อนนะถ้าเจรจารู้เรื่องก็หวดเตรียมมาเชเต้ฟันคอมาแล้วอ่ะ
เหมือนกันมาเชเต้รอบที่แล้ว
นี่ฉันแนะนำให้รู้จักนี่คือคู่หูฉัน
อ๋อสวัสดีครับ
ดีหรือเปล่า
ขยับรถแป๊บหนึ่งรอแป๊บโอเค
3 4
ฉันคาดหวัง
คนละไม้คนละมือคนละไม้
รถฉันไปไหนวะ
เอ้า
เอาเฮ้ยได้ฟุกกูออกแรง
จัดเข้าไป
เอาเฮ้ยแกโดน
ลงพอดีเลยลูกพี่ลงพอดีเลยเมื่อกี้ตานสิไม่ขาตูดผมลอยแล้วเมื่อกี้
มานี่อย่าเถียง
ไอ้ตายเถอะ
ไอ้พวกเด็กๆมานี่
เกือบแล้วโอ้
ดีรถใคร
ก็ผมจอดติดคันนั้นผมต้องขยับอะผมลงไม่ได้อะขามันโดนท่อคันนั้นครับลูกพี่
รถลอย
เตรียมท่าสไปเดอร์แมน
ดับไม่ดับเครื่องก็โดนไปโดน
ไม่ใช่รถผมสามล้อ
ไอ้รถเนี่ยใครรถเนี่ยของใคร
สีของผมสีทองออกน้ำตาล
เมื่อกี้ก็ได้ดับเครื่องหรือเปล่า
ดับแล้วนะผมดับแล้วตอนจอดผมดับอยู่แล้ว
ใช่เมื่อกี้ฉันขึ้นไปแล้วมันเปิดอยู่
ฮะใช่เหรอ
ใช่
อ้าว
ตึงดับให้ไงไม่ต้องห่วง
ครับ
ไปรับโทษไปด้วย มีคนไม่ดับรถด้วย
เมื่อกี้แกดับเครื่องหรือเปล่า
ด้วยนะ
กู
เฮ้ยไม่ได้ดับเครื่องเหรอ
เยี่ยมไปเลยอย่าไปพูดกับใคร
ไอ้รอยจอด
โอ้โหทำท่ายังไงวะน่ะ
แกไปโดนซะ
ตาม
แต่มันก็หาเรื่องแกโดน
เอา ลอยมีโอกาสที่แก้ตัวเร็ว
เอาง่ายๆหน่อยได้ไหม
ไปนับ1 ถึง 1 1
อ๋อ
หมดเวลาไปลอยแกโดนไป
ไปเข้าแถวกับเพื่อนไป
ไปยืนกับเพื่อน
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกูกดรถแกคันไหนวะ
คันนี้ลูกพี่จอดข้าง
ทำไมแกถึงจอดชิดรถฉันขนาดนี้แล้วฉันจะขึ้น
เตรียมท่าสไปเดอร์แมนเร็วเข้าแฟรงค์
ได้เลยลูกพี่ผมรู้แล้วผมทำอะไร
ผมก็ด้วยใช่ไหมครับผมก็ลืมดับเหมือนกัน
แกจะไปยืนรออะไรนะเพื่อนไปหมดแล้ว
ใช่แกไม่รักเพื่อนหรือไงแกรักเพื่อนไหม
รักมากเลย
สรุปคือโดนหมด
โดนหมด เตรียมท่าสไปเดอร์แมนเดี๋ยวนี้
ขึ้นท่าเตรียมเดี๋ยวนี้
ไม่รู้จะจับทำไมในเมื่อโดนหมดสู้ต่อไปทำไม
ได้ยังไงอะ
เมื่อกี้ใครไม่ดับรถบ้าง
ผมครับหนึ่ง
แล้วก็มีอะไรอีกนะลุงโบโน่
จอดรถไม่เรียบร้อย
จอดรถไม่เรียบร้อยด้วย
ไอเจซีเรียบร้อยแต่รักเพื่อน
อันนี้นะฟังฉันนะ รถใครที่ยังจอดไม่ดีไปจอดใหม่ซะให้โอกาส5 วินาที
ไม่ประธาน
คันแดง
วีอย่าพึ่ง
3
ไม่
4 5
เอ้ยแกวิ่งไปไหนวะไอ้
โดนดิ
เอาเอา
เตรียมท่าให้เรียบร้อย
เวท โดนหมดแต่ผมว่าดับแล้วนะเขาน่าจะแบบว่าโลโลไปแหละผมว่าผมดับแล้วนะ
พูดตามฉัน
พูดตามฉัน
อย่าไปข้างหลังใหม่ก็ได้เผื่อลูกพี่มองไม่เห็นนะ